เปิดเรตติ้งละคร ประจำวันพุธที่ 28 เมษายน ละครเรื่องไหนได้เท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ช่อง 7 HD ละครรีรันช่วงเช้า เพลิงพระนาง ได้เรตติ้งไป 2.0 รีรันบ่าย ดวงใจขบถ ได้เรตติ้งไป 2.6 ละครเย็น ฟ้าหินดินทราย ได้ไป 3.3 ปิดท้ายช่อง 7 ละครหลังข่าว ตุ๊กตา ได้เรตติ้งไป 3.0 ช่อง 3 ละครรีรันเช้า เพลิงฉิมพลี ได้เรตติ้ง ช่วงแรก 0.8 และช่วงที่ 2 1.0 ละครรีรันบ่าย ฟากฟ้าคีรีดาว ได้เรตติ้ง 0.8 ละครรีรันช่วงเย็น พบรัก ได้เรตติ้ง 2.1 ละครเย็น สะใภ้เจ้าสัว ได้เรตติ้ง 4.6 ปิดท้ายที่ละครหลังข่าว มายาเสน่หาตอนก่อนจบ ได้เรตติ้งไป 2.8 ช่องวัน 31 ละครรีรันช่วงเช้า บัลลังก์เมฆ ได้เรตติ้งไป 0.4 0.5 และ 0.4 ละครรีรันช่วงบ่าย สัญญาแค้นแสนรัก ได้เรตติ้ง 0.3 0.3 และ 0.5 ละครเย็น ดงพญาเย็น เรตติ้ง 5.8 และละครหลังข่าว กระเช้าสีดา เรตติ้ง 2.0 ช่อง 8 เรยาตอนจบ ได้เรตติ้ง ช่วงแรก 0.9 และช่วงที่ 2 0.9 และช่อง GMM 25 แต้มรัก ได้เรตติ้ง 0.1 ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ